สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นิ่มไป workshop กับ Shu Uemura ที่ The mall Bangkapi มา ก็คอนเซปต์ของการ workshop ครั้งนี้ก็คือ Bridal Makeup Workshop จะเป็นการแต่งหน้าเจ้าสาว แต่ในที่นี้ก็คือจะแต่งหน้าเจ้าสาวแบบโทนใสๆ จะไม่เน้นกรีดตา แล้วก็จะไม่เน้นเขียนคิ้วแบบให้เห็นชัดเจน ก็เดี๋ยวให้ชมกัน ตาก็คือจะใช้โทนสีน้ำตาลค่ะ ตรงปลายตาจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ช่วง หัวตาจะเป็นสีน้ำตาลออกทองๆนิดนึงมี glitter นะคะ แล้วก็ ปัดมาสคาร่าทั้งข้างบนและข้างล่าง แล้วก็เขียนคิ้วแบบให้เป็นธรรมชาติ ไม่เน้นให้เห็นเส้นแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ปัดแก้ม แล้วก็เลือกสีลิปสติกที่ดูออกมาแบบสดใสสดใสนิดนึง ก็ไป workshop มาตอน เริ่ม workshop ตอนประมาณ6โมงเย็นนะคะ แล้วก็เสร็จประมาณ2ทุ่ม ก็อันนี้ตอนนี้4ทุ่มแล้ว4ทุ่ม ตอนนี้4ทุ่มก็หน้าก็ยังไม่ drop เลย แล้วก็อันนี้ไปทานข้าวมาลิปสติก ก็ยังแบบสีสดมาก ก็ถือว่า Shu Uemura นี่ สุดยอดค่ะ ก็คือหน้าไม่ drop เลย แก้มก็ยังเหมือนเดิม ลิปสติกก็เหมือนเดิมแม้จะทานข้าวมาแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ไป workshop มาก็จะมีของที่ชูเขา ให้มาด้วย ก็ให้มาลอง test ดูก็เป็นกล่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ชมกันนะคะว่าเป็นอะไร อันนี้ มาแล้ว ก็เป็นสำลีของ Shu Uemura แล้วก็เป็น Shu Uemura Skin Purifier ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้า ก็อันนี้ก็คือใช้ทำความสะอาดหน้าหลังใช้ได้กับทั้งมือเปียกแล้วก็มือแห้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำความสะอาดหน้าปกติโดยการล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ ก็เดี๋ยวเอาให้ดู ก็อันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนิ่มก็จะ ทดลองแล้วก็รีวิวให้ชมกันอีกทีนะคะ ก็ยังไงก็รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ